แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตสำหรับตารางการโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดย สาม กลุ่มเปราะบางจะได้รับเงินเยียวยาทุกๆเดือนและในเดือนมิถุนายนนี้ยังคงได้รับเท่าเดิมหรือมีเพิ่มเติมหรือไม่มาอัปเดตกันนะคะ อังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้กลุ่มเปราะบางมีเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.และกรมบัญชีกลางโอนเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็จะมีเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบก็จะได้รับเงินอุดหนุนบุตร ผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการจะได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้นะคะ สาม กลุ่มเปราะบางนี้สามารถตรวจสอบสิทธิการรับเงินผ่านแอปทางรัฐได้แล้วโดยสามารถตรวจสอบง่ายๆนะคะ โดยการเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ จากนั้นเลือกเมนูบริการ เลือกหมวดหมู่สวัสดิการ เลือกบริการเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการนะคะ มาอัปเดตรายละเอียดสำหรับ สาม กลุ่มนะคะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกเงินอุดหนุนบุตร ก็คือเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบ รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาท เด็กที่เกิดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนบุตร เพราะอายุครบ หก ขวบแล้วตามเงื่อนไขนะคะ เด็กที่เกิดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะได้รับเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทเป็นเดือนสุดท้าย ทางด้านเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย บาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท้ายสุดกลุ่มเบี้ยผู้พิการ ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ และสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเพิ่มเงินผู้พิการอีก สองร้อย บาท โดยจะมีการโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ สองร้อย บาทนะคะ อัปเดตตารางโอนเงินสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบาง ที่จะมีเงินโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด